สวัสดีครับ นี่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม มาดูพี่มงคลสุดหล่อนอนกลางวันเป็นไรนะวันนี้ครับผมนี่ นอนเล่นหรือเปล่า หรือเป็นอะไรครับผมนี่ หรือบรรยากาศ เย็นๆครับล้มตัวนอนหรือเปล่าครับผมนี่มาดูกันครับ ดูบึงเขา สงสัยบรรยากาศดีหรือเปล่าครับผม เลยนอนกลางวันครับ หรือว่ามียุงรบกวนหรือเปล่ากลางคืนไม่นอนไปเที่ยวมาหรือเปล่าเนี่ย เที่ยวดึกหรือเปล่า ดูเชือกอื่นเขา พี่งามเต้นอยู่นู่นครับผม ส่วนที่มงคลของเราได้นอนกลางวันนะครับผม เป็นอะไรเนาะปวดท้องหรือเปล่า หรือไม่สบายหรืออากาศน่านอนนี่ สิริมงคลของเราครับผม หญ้าก็กินแต่ยอดครับผม นี่ครับหญ้ากินได้หมด เมื่อกี้แม่ควานก็เอายา เม็ดสีดำให้กินแล้วนะครับผม ถาม แม่บ้านควานไหมเมื่อกี้ว่าเอายาให้กินแล้วครับเป็นยา เม็ดสีดำๆนะครับผม นอนตอนกลางวันครับช่วง ใกล้เที่ยงเที่ยงพอดีนะครับผมนี่ เป็นคนสุดหล่อครับ ขนาดเราคุยยังไม่ตื่นนะครับนี่ ตื่นแล้วนะครับผม ยังไงเนาะศิริมงคล ยังไงครับ ทำไมถึงนอนเวียนนะครับผม หืม บรรยากาศน่านอนวะ ถึงนอนเวียน สูงมากเลยครับศิริมงคลของเรา สูงมากครับผมซีดอ ตื่นมาก็เดินมาหาเลยครับผม เป็นไรครับเป็นไร ดีครับก่อนเสียง ดีครับหน่อย ครับอ่า ทักทายซีหน่อย หืมเป็นอะไร ปวดท้องหรือเป็นไร หรืออยากนอนเว้นเฉยๆพูดไม่จ้าเลย หืม ดูครับมีเอ็กท่า เอ็กท่าโชว์ เอฟ ซี ด้วยครับผม อึก็ แข็งอยู่นะครับเป็นก้อนอยู่นะครับผม ไม่เหลวนะครับ นู่นอึเขาครับ นี่ครับ อึยังเป็นก้อนอยู่นะครับ นี่ครับไม่เละนะครับผม แต่ว่านูนกลางวัน สงสัยกลางคืนนี้ ไปไหนเนาะนี่ไม่ยอมนอนกลางคืนนี่ ฮะ ไปหาเที่ยวว่ากลางคืนไม่นอนนี่ นอนชอบนอนกลางวัน อันนี้ควันไม้ก็มาอยู่นะครับผมเพราะว่า ไปเฮงานนะครับผมที่อำเภอ ศีขรภูมิครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ลุกไปตั้งแต่เช้านะครับโรงสีรถไทยไม่มี พ่อใหญ่อยู่นะครับผม ลุกไปแต่ตีสี่นะครับ สงสัยพ่อไม้ ลุกไปแต่เช้ามั้งเลยไม่นอนนี่มงคลนี่ ทำไมมงคล นะ สงสัยพ่อไม้ลุกแต่เช้าเลยไม่นอนเลยนอนกลางวันบ่ เออตาก็ ไม่ไม่เศร้านะครับผมเออตา ก็ร่าเริงดีอยู่นะครับ ดื่มตามเราอีกครับดู เออตาเขาก็น่าร่าเริงดีอยู่นะครับ แต่ก็ มีพลุตรงนอนกลางวันนี่นะครับผม ว่าส่วนใหญ่ช้างจะไม่ค่อยนอนกลางวันครับถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับผม ถ้าตัวเล็กก็เป็นปกติครับจะนอนกลางวันแต่ตัว ใหญ่นี้ถ้านอนตอนกลางวันนี้ก็ เล็กๆเล็กๆครับผม แต่ตอนนี้ก็เริ่มโยกหัวแล้วนะครับ โยกหัวแล้ว พยายามกิน
รับจ้าได้แล้วนะ
หืม
รับจ้า
แต่สับรถกิน แล้วเมื่อวานกินไหมเตือ
จ้า
วานกินดี แต่วันนี้ไม่กิน
อันนี้ไม่กินแต่ยอดแต่ไม่กินต้น
อ๋อ กินแต่ยอดไม่กินต้น ทุกวันไม่คือนอนใช่ไหม
ไม่นอน
แต่วันนี้นอนกลางวัน
นอนกลางวันไม่รู้ว่า
ต้องมีต้องมีอาการแปลกๆแน่นอนเลย
ไม่รู้ว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนหรือ ยังไงนะเพราะว่าเรามาถึงดึก
เรารถมาดึกใช่ไหม
มา
เพราะว่าดึกถึงบางทีก็มีผลเหมือนกัน
ตีสอง
เพราะว่าบางทีเขาไม่แน่นอนไง ตีสี่ก็ลุกไปอีกเนาะ ก็ไม่แน่นอน
ไม่ทันตีสี่เลย
ฮะ
ตียังไม่ทันตีสี่เลยตื่นก่อนนั่นอีก
นั่นแหละ เพิ่งจะนอนก็ก็ก็ลุกอีกแล้วกำลังจะนอนก็ลุกอีกแล้วถ้าเป็นคนก็กำลังนอน สบายๆก็ลุกอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม บางทีก็อาจจะ ไม่ได้นอนนะครับกลางคืนก็ได้เป็นไปได้นะครับผม แต่มี ก็บางทีก็ไม่สบายมีสองประเด็นนะครับผม ก็ไม่ได้นอนแล้วก็ ไม่สบายแค่นั้นแหละครับผมไม่มีอะไรนะครับผม นี่ก็กำลังให้กินน้ำนะครับตอนเที่ยงๆนะครับผม ก็แววตาก็ไม่เป็นไรครับผมร่าเริงดีอยู่นะครับ อืม ศิริมงคลนี่กินน้ำนานเหมือนกันนะครับผมไม่ธรรมดาเนี่ย กินน้ำเยอะด้วยครับช่วงนี้อากาศร้อนกินน้ำเยอะครับ
น้ำหมดเป็นโอ
โอ่งดู กินน้ำยังมือมา ทางนี้อีกมือ กินไปกินไป อ่าไม่รบกวนแล้ว
ดมเฉยๆ
ให้กินน้ำไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ทีทุกท่านนะครับผม รับชมกันพอสมควรแล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกริ่งในช่องพลายกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม